สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อยร้อยโลนะจ๊ะ วันนี้เอารถทำมาหากินนะคะ มาให้พ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือว่าพี่ๆคนไหนนะกำลังมองหารถที่จะออกไปสร้างตัวนะคะ คันนี้ทำได้หลายแบบเลย จะใช้แบบนี้หรือจะเอาไป built-in นะคะทำเป็นร้านกาแฟกาแฟร้านขายของนะคะ ขับรถหาบเร่คันนี้ได้เลยจ้ะ วันนี้นะคะเนเน่มาคู่กับคันนี้เลยจ้ะ isuzu ไม่ใช่ SUZUKI CARRY หนึ่งจุดห้า นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะจ๊ะที่รักจ๋า หรือว่าจะเรียกว่ารถกระป๋อน้อยก็ได้นะคะ รถกระป๋อน้อยๆ สีขาวรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ให้ดูความสวยของเขาเลย ด้านหน้าเป็นสีขาวนะคะ ตกแต่งด้วยสติกเกอร์สีน้ำเงินนะคะ สวยมากๆ ด้านหน้ากระจังหน้าตรงนี้เป็นสีเทาดำนะคะ หรือว่าจะเป็นสีดำก็ได้นะ มันเป็นดำออกด้านๆนะคะ วิ่งน้อยด้วยคันนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยนะ ไม่วิ่งน้อยมากๆนะคะ โลโก้ตรงนี้ของเขานะคะ ก็เป็นโครเมียมเป็นตัว S สวยๆเลย ใครที่กำลังมองหานะคะ ต้องรีบมาจับมาจองเลย รถทำมาหากินวิ่งใส่ของบรรจุของได้เยอะนะคะ ล้อหน้าล้อหลังนะคะ เป็นล้อกระทะนะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถคันนี้เน่ๆติดฟิล์มให้ใหม่แล้วรอบคันนะคะ นี่แครี่นะจ๊ะตรงนี้นะคะสามารถเปิดได้ทั้งหมดสามด้านเลย เปิดได้ทั้งหมดสามด้านนะคะ สามารถพับขึ้นแบบนี้ได้ อันนี้ก็คือเอาลงให้ลูกค้าดูนะ และให้ดูนี่จ้ะ รอยอาร์คจากโรงงานนะจ๊ะ สวยๆเลย เป็นดุมๆ เป็นดุมๆนะคะ ไม่ได้มีแค่ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีนะคะ นี่ ใส่ของได้เยอะจุใจเลยทุกคนค่ะ และถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะ ถ้าเป็นช่วงเทศกาล คันนี้นี่เหมาะกับคนที่จะเอาไปเล่นน้ำสงกรานต์มากเลยนะ เออนั่งได้ทุกมุมเลยนะคะ นั่งได้ทุกมุม ใส่ของ built-in กันได้เต็มที่นะ ได้เป็นรถเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยจ้ะ ให้ดูด้านในกันสักนิดนึงนะคะ ด้านในสวยมากจ้า เบาะกว้างขวาง เบาะกว้างขวางนะคะ เลขไมล์น้อยจริงๆ อ่าเน่ๆให้ดูเลขไมล์เมื่อพูดถึงเลขไมล์เน่ๆให้ดูถึง ให้ดูที่เลขไมล์เลยค่ะ คันนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ทุกคนค่ะ ช่องเก็บของนี่ก็เยอะมากๆเลยนะ ช่องเก็บของเยอะมากๆอันนี้ที่เปิดเปิดอยู่ไม่ใช่อะไรนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูเครื่องนะคะ ให้ทุกคนได้ดูเครื่องนะ มันจะเก๊ๆกังๆสักนิดนึง เพราะว่าปกตินะเราเปิดกันแต่ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ที่เป็นรถกระบะนะ นี่ใครสนใจนะคะ ที่กำลังมองหารถคันนี้โทรหาเนเน่ได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก จ้า นี่นะคะ ให้ดูห้องเครื่องของเขานะคะ ห้องเครื่องเขาจะอยู่ใต้เบาะตรงนี้จ้าทุกคน ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้แล้วนะจ๊ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ ออกไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะ และใครที่กำลังถามหาแผ่นเพจนะ แผ่นเพจอยู่ข้างประตูตรงนี้นะทุกคนนะ แผ่นเพจอยู่ข้างประตูตรงนี้นะคะ นี่ เออ มา ใครอยากได้คันนี้เอาออกไปใช้งานนะ โทรหาเน่ๆเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก และถ้าจองคันนี้วันนี้เอาไปเลยค่ะ โปรช่วยเติมน้ำมันกันถึง หก เดือน ย้ำว่าช่วยเติมกันถึง หก เดือนเลยนะคะ คันนี้ Suzuki Carry นี่ จองวันนี้เปิดโปรจองวันนี้แค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ เปิดโปรจองวันนี้แค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น พูดมาขนาดนี้แล้ว ราคาต้องเข้าแล้วค่ะ คันนี้ราคาแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถวันนี้กับเนเน่ใช้เงินแค่ศูนย์บาทผ่อนกันอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทค่ะ ผ่อนกันอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะ ใครที่สนใจชื่นชอบคันนี้รีบแคปรีบโทรมาหาเนเน่เลยนะคะ ช่องทางการติดต่ออื่นๆเนเน่ขึ้นให้ที่ด้านล่าง ถ้าอยากโทรหาเนเน่โดยตรง ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก สำหรับวันนี้นะคะเนเน่ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ